ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นเช้าของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 13 มกราคม 2569 ค่ะ แนวทางหุ้นเช้าวันนี้นิเคอิเช้า เจให้เด่นที่ 7 และ 8 ฟันที่ 7 ค่ะ 79 70 71 80 89 81 แนวทางหุ้นจีนเช้าเด่นที่ 5 และ 6 ฟันที่ 6 ค่ะ 57 58 59 67 68 69 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าเด่นที่ 6 และ 7 ฟันที่ 7 ค่ะ 68 62 63 78 72 73 แนวทางหุ้นไต้หวันเด่นที่ 1 และ 2 ฟันที่ 2 ค่ะ 14 15 13 24 25 23 แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ